โอเค ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเข้าไปดูทางนู้นแล้ว เป็นด้านที่สวนนกศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับ เป็นนกตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักเยอะแยะไปหมดเลย และตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าด้านนี้มีตัวใหญ่อ่ะเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ ไปดูกันเลย สวัสดีครับ คุณอะไรครับผม
ชื่อน้อยค่ะ
ชื่อน้อยทำงานที่นี่นานหรือยังครับ
ทำประมาณปีกว่าแล้วค่ะ
ต้องเป็นคนรักสัตว์แน่นอน ถูกต้องเป็นคนจังหวัดไหนเอ่ยมาทำงานที่นี่
ใช่ค่ะ Ayutthaya ค่ะ
Ayutthaya แถวบางไทรนี้ครับ คุณน้อย เดี๋ยวให้คุณน้อยพาเดินดูหนึ่งรอบ มีตัวอะไรบ้างครับ
อันนี้นกตะกรุมค่ะ
ไปดูกันนะ นกตะกรุม อ๋อ นี่นะ นี่นะ
ที่เขาว่ากันว่านกตะกรุมหัวล้าน
นกตะกรุมหัวล้าน <laughs> เหมือนคน
ตอนนี้กำลังฟักไข่อยู่ค่ะ
อ๋อ
กำลังออกไข่อยู่
มันนี่โชคร้ายไม่ใช่กรรมพันธุ์ คนนี่ยังมีแบบหัวโป้งเหน่งโป้งไม่โป้งเหน่ง
ใช่ค่ะ
ผมก็หัวโป้งเหน่งเลย <laughs> อ่ะต่อ
อันนี้เป็นเหยี่ยวดำค่ะ อันนี้เหยี่ยวดำ
เหยี่ยวดำโอ้บินใหญ่นะบินใหญ่นะ พวกนี้ก็ต้องเลี้ยงด้วยลูกหนูลูกอะไรใช่ไหม
เลี้ยงด้วยปลาค่ะปลาทูสดค่ะ
อ๋อปลาสด
ใช่
ตายแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามีชีวิตมาโยนให้
ไม่ค่ะปลามาจากทะเลค่ะปลาทูสด
โหดร้ายไปเนาะ โอ้บินกันใหญ่อ่ะต่อไป
อันนี้เหยี่ยวแดง
เหยี่ยวแดงแต่จะเหม็นขี้นกระดับหนึ่งแต่ก็ไม่เท่าขี้หมาขี้แมวนะ หรือขี้คนนี่เหม็นไปเยอะ <laughs> อ่ะดูคร่าวๆนะครับใครอยากดูเต็มๆมาดูเอง
ค่ะ อันนี้โอ้ยพี่
น้ำหล่นน้ำหล่น
อันนี้ก็มีนกตะกรุม
อ๋อไอ้ข้างบนนั่นนกอะไรมันวางไข่ด้วยเหรอ
อันนู้น นก ค่ะนกช้อนหอยคอดำ
อ๋อครับครับดูไกลๆนะ
กำลังอันนั้นกำลังไข่กำลังกกไข่อยู่นะคะ
อ๋อกกไข่อยู่โอเค
มีไข่
ตามเจ้าหน้าที่ไปดู
อันนี้ก็เป็นช่วงนกตัวใหญ่ๆอะค่ะ
ไก่แจ้นี่เกี่ยวอะไรไหม
อ่าอันนี้ <laughs> อยู่ในนี้แหละค่ะอันนี้นกกระหัง
มาเอง อยู่ในนี้ นกกระหัง
ค่ะอันนี้
นกกระหังนกกระหัง
นกกระหังอันนี้ตัวผู้จะในตาสีแดง
กระหัง อ๋อ เหมือนมาทักทายจำได้มีคนให้อาหารใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันจะมาขออาหารเนี่ยนิดโอ้
อันนี้ก็มีกระจง
กระจง
ใช่ค่ะกระจง
น่ารักดีมันตัวแค่นี้แหละครับ
ค่ะตัวแค่นี้แหละค่ะ
ตัวแค่นี้นะ โอเคต่อไป
อันนี้ก็มีพวกนกกระหังนะคะนกกระหัง
นกกระหัง
อันนี้ไก่ฟ้าหลังขาว
อ๋อหาดูยาก หัวแดง เหมือนหน้ากากแดงเนาะ
ตัวผู้
นุ่นกับพันธุ์ทั่วไป
อันนั้นนกยูง
นกยูงอ๋อนี่ไก่ฟ้า
ค่ะไก่ฟ้าหลังขาวค่ะ
ไก่ฟ้าหลังขาว นกกระหัง
อันนี้นกกระหังอันนี้ก็หมดแค่นี้แหละค่ะพี่
หมดแค่นี้นะนกกระหังจะเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะว่า
แล้วในนี้ปกติจะตัวอะไรหรือไม่มีอะไรต้นไม้
อันนี้เต่าจระเข้ค่ะ
ฮะ แล้วมีไหม แป๊บเดียวอีกแป๊บเดียว
อันนี้เต่าจระเข้ค่ะ
อ๋อ เต่าจระเข้นะ จบพอดีนะครับพาท่องเที่ยวสวนสัตว์
ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณอะไรนะครับ
น้อยค่ะ
คุณน้อยเจ้าหน้าที่ พาชม นี่ ไปก่อนนะ ขอบคุณมากที่ นำเที่ยวนะครับ แต่ประทับใจทางนู้นมากเลย เขาเรียกว่าอะไรนะทางนู้นเนี่ย
อันนี้
เขามีชื่อไหมตรงนี้
ก็คือว่านกปล่อยในโดมใหญ่บินตามธรรมชาติค่ะ
อ๋อนกในโดมใหญ่บินตามธรรมชาติมาเที่ยวดูได้เลย
ปล่อยบินตามธรรมชาติค่ะ
สุดๆยกนิ้วโป้งให้เจ๋งมาก เขาบอกว่าถ้ามาตอนเปิดฝนเทียมจะเจอตัวนกอะไรนะ
ตะลุมภูขาว
นกตะลุมภูขาวตัวสีขาวน่ารัก
เล่น เล่นน้ำฝน
จะเล่นน้ำฝนจะกางปีกสยายทำท่าต่างๆน่ารัก เสียดายวันนี้ไม่ได้มาตอนเปิด ฝนออกหมดยัง <laughs> แต่ต้องรีบกลับแล้วไปก่อนนะครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ก็มีคนมาเที่ยวเยอะไหม
ว่าถ้าวัน นักขัตฤกษ์หรือเสาร์อาทิตย์ก็เยอะค่ะแต่วันปกติก็เรื่อยๆค่ะ
อ๋อ ประเภทเดินกันแน่นเลยมีไหม
มีค่ะมี
ช่วงวันสำคัญ
วันสำคัญวันนักขัตฤกษ์อะไร
วันหยุดสำคัญ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Sithichok9 นะครับ แล้ว แชร์แบ่งปันไปได้เลยนะครับ ก็วันนี้พามาเที่ยว สวนนก ที่ Bang Sai ในศูนย์ศิลปาชีพนะครับค่าเข้าผู้ใหญ่ 20 บาทเด็ก 10 บาทวันที่ 2 เมษายน 59 สวัสดีครับ
เตรียม